เงียบเอาคือวางเสร็จ
เอาขอเสียงหน่อย
เอาหน่อยอีดีอ่ะ เอาขอหลายๆก็ดู
ลั่นทะลุลั่นทะลุ
ไปสำเนียง
โอ้ยบักตักบักหายงอนมือ ใส่ บอลไอ้มอน
ไอ้บอลบอก
โอ้
พี่มอดเสียงมันยังเสียงมันยังบอกเสียงไม่
ขอไมค์มอนิเตอร์ให้กินหลาหน่อยนะคะ
โอ้ ไม่มันดังแรงแล้วมันดังแรงแล้วแต่ว่าปัญหาก็คือมันอยู่ที่มองมองมองมา
ตอนนี้มัน
มันแล้วแต่สถานที่นะครับมันแล้วแต่สถานที่พี่มอสรู้ปัญหาดี
เอาเอาหยอกกันละบัดนี้เอา
ไม่ใช่หน่อยตื่นข่อยอยู่
พี่ยี่ใส่ยุคขางของน้ำ
คือคนนั่งอยู่หัน
แล้วยังว่าอย่างของน้ำพอดีป่ะ
แล้วยางออกจากของน้ำพอดีกับหมูหาคนแง่หน้าขึ้นไม่ได้ว้า
ดี
เราแบ่งกันปืน
เต้นพ่อว่าเกือบ
กูว่าเราแบ่งกันปืนแต่ว่ามึงเป็นขี่เหมือนกัน
บอกดีเราพอตื่นตอนเข่า เราตื่นตอนออกกันดีแล้ว
ยัดยัดสะทวงตาพื้นแล้วก็บังหากงอนมาท่านหุ่มอยู่
พ่อพ่อพ่อ
นะ
พ่อเห็นหัวเข็มขัดแล้วบ่
ใช่ละ กูหามึงเอ้ย
เอา
มาสังเกต
ยันแจ้งแล้วพกพกไฟมาเอง
โอ้โห
ไม่ซื้ออีกซื้อเนาะ
คอยเคยเห็นแต่ก็ไหมไทยแล้วปันมีไฟ
อ่า
โอ้โหมันอย่างอีก
นี่แหละพระเอกคู่ขวัญข่อย
เนี่ย
พระเอกคู่ขวัญ
ควรมองไหน
เอาแม่สุภาพมาคืออย่างหนึ่ง
มักแบบไหนครับ
ล่ำเลียงปัตตาจาแหลม
จ้า พี่จะปตาจารา
เอาตัวข่อยล่ำปัตตาจาแหลม
โอ้ยอยากฟังเด็ก
เอาล่ำให้เพิ่นฟังเลยพี่
เออ
โอ้ย
ล่ำล่ำหรอ
ป้า คือล่ำมวนแท้
ท่านบา
มาพี่มาพี่
เพิ่งพระเอกนางเอกเกี่ยวกัน
แม่นมาดูเขากับเบิ้งคือเขานั่นล่ะ
มีภาษาวินโยบทนี้
โอ้บท
ให้คำพีอาจารย์สั่งบางที่ยังตรงไว้เลยที่ความใจเจ้าของผู้ฟัง
คือนางนพมาศเนาะ
แปรซื้อของ
อุ้ยรอเรือไหม รอเรือคือว่าดีแต่มันรอลิงคือบ่ค่อยอยากมา
ลำไทยลำไทย
เอาเอาตัวนี้มันดังดังดี
แปลซื้อของน้องคือความอยากหายหูละเมอใจบ่สำนึกคือความโบราณเบา เมื่อจบไปเห็นไหนนานได้ยินเสียงตั้งแก้วนี่จังแม่นาไกลมาแล้วยาหนี ปัตตาจะราเอ้ยมามือนี้ มีเรื่องประกันใดไขไขว่าจากต่อมีมาเดินนอน
ปา
ด
เฮ้ย
ปัดที่นี่ฟังนางเอก
ขี่น้อย เฮ้ยอีแมง
ไม่ได้ไม่ได้ใส่เพออี
ในวัดตะน้ำเล่าเหรอ
นี่นี่พ่ต้องขึ้นมุกยาก เอานะ
เพออี
หันไปสแต็กยังทั้งหลังคือว่าหันทั้งหน้า
เอานะพี่
เอา ขันเจ๊งไอ้ดีขันศิษย์พ่อแหลมไม่ดีต้องรับต้องล้ำกลับคำทุกตลอด
เออเอา
เออเอาแต่เพออีพุ่นล่ะ
ให้พ่อแหลมเกินขึ้น
เฮ้ย
โอ้ยพอได้ยินคำเรา
โอ้รับบ่เบิดซะบ่รับแม่มันหรอก เล่นซะ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวให้อุ้งอิงลองเพลงจากหน่อยสักกัน
ให้อุ้งอิงเช็คก่อน
เอากีฬาลอง อุ้งอิงลองแล้วจังน้อยกะอุ้งแหลม
อุ้งอัง
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเป็นผีหลอกตัวไหนให้เขียนคิวซีมาดูเนาะ
อย่าท่วงกัน
มันมันจะมาคือไม่กางเขนพระเซยุ
เออ หน้าผู้อื่นเนี่ย
พี่จะได้เลย
เยซูเยซู
ใช้มือดูว่า
ได้ปากดับ
โทษหลายๆให้กูไปกันไปอุ้ยหลายจะมาเหี่ยวเลยแท้
เวอร์ จะไปเล่นดูนะ
เสียง
อืม ห้า
เฮ้ยไปกับหัวก็หุ่นจักว่ามันยังหนุ่ยลงมาของเหี่ยว
พักกันเล่นโอ้
ห้าไปหรอห้ามัน
ยพอยุดผู้เจ้าก็ได้เนาะเฮ็ดหยังกันให้เกียรติแล้วเนี่ยเราเป็นผู้รักผู้ใหญ่
บอกบอกเขาแน่หรอก
เออ
บอกเขาแน่
เออ
พ่อแหลมเนี่ยเราเป็นอาวุโสดิผู้เจ้าสิมาเล่นจังสิจังสิจังสิบ่ได้เลย
นี่ เขียนจะได้สนะ
โอ้ยเนาะ
แมน
ไอ้หลอด
ฮะ
แล้วพ่อผมจะ
เจ้าจะเอ็ดบาปเท่าไหร่
เป็นยัง
เจ้าเอ็ดตะคิงกับอาเคียมเมื่อยบ้ากับมือนั่นเนี่ย
เอามาหัวข้างหัว
ตั้งหน้าตั้งตาเห็นเนาะ
เออผู้ใดก็ว่าเห็นแต่เจ้าแต่เจ้ามันบ่เป็นแต่เห็นแต่สิมาเห็นจังสี่จังสี่จังสี่จัง
ให้กู
นั่น
ผู้ใดมาสร้างเห็นพ่อข่อยเนี่ย
เอาแม่เอามือขึ้นมาเห็นเห็นคือตัวข่อยเป็นบ่แม่ โอ
โอ้ยพ่อ้เอาเงินมาให้
ย
คนละเศร้าคือว่าบ้าบ่าวเท้าข้าวนี่จะใส่ถงก่อนเด้อ
อ่าผู้ใดมากินมาท่านน้ำก็ขอให้อยู่ดีมีแห้ง
โอ้ย
เออสำหรับพี่น้องผู้มากินมาท่านน้ำ ก็ให้ได้บุญหลายๆ
โอ้ยเพิ่นได้เงินมาแล้ว แถมพอดเพิ่นแน่
ทำเนี่ย
พี่น้องเอ๋ยให้เจ้าเลี้ยงลูกแพรคือกับปูย้ำนะ
เอา
โอ้ยหน้ามันเข้าปีละสองสามพันหน้าเจ้าคงเป็นทง
ห้า ห้า ห้าได้ลูกว่าปีไทยปีจะได้จังสีเลี้ยงไหว
เอาขี้มาหลัง
เจ้ากับเจเพิ่งตั้งใจสีนักกันนั่นที
มันไม่แรงเลย
ว่าไปได้บัตร
แรงและถ่วงหน้าเจ้าอย่าได้มี ฤดูที่แล้วเจ็บเกี่ยวเจียวผลได้ผลสมใจให้เลี้ยวเต็มเรา
ป้า
ผมเดี๋ยวให้พ่อเมาเงาเดี๋ยวให้พ่อหมอคอเดี๋ยวให้พ่อตา แม่มึงตายดิ
ฟอนนั่นฟอนนี่เอาจังแล้วมันเป็นแต่ฟอนใส่เนาะ
รับแต่ว่านี่ ส่วนเจ้าเกี้ยวเบิดน้าอย่าเจ็บแปดเล่าขายข่าวลาบรวยบุญนำคำหนูในผลบุญจงช่วยกุศลช่วยพระราสัตว์แม่เด้อขอให้สมใจมักตั้งมโนหมายแมงสาธุ แรงหรือเศร้าสวยเพนตะเวน บาย โอ้ยเจ้าได้พบพ่อ
เขาอยู่ฟ้าดิ
ให้เจ้าได้พบพ่อความเบา
เอาลั่นคล้องให้แน่
ย่านจะได้พบพ่อความเบาว่าบ่มี
ไปดีเด้อพ่อเอ้ย อย่าห่วงอย่าใยเด้อ เอาเงินนะ
กูว่าเนี่ยตาย
ขอบคุณค่ะ ว้าวสำหรับผู้มากินมาทานน้ำพอแหลมไข่เจริญเจริญเด้อ
โอ้ยพอดิพอดิ
สาธุ
มีหอตีของใส่พร้อม
ซอยซอยพี่น้องบ้านซอย
สอยแมงที่บอลรับก่อน
บอก
ก็บอกความนี่เนาะ
โอ้ยบอกไปไรนับมือสั่น ชีวิตของสำคัญย่านแต่เท่าแต่แก่ ย่านแต่พอแต่แม่บ่กินท่านทรงให้ไป
อย่าไปเห็นเรา
ย่านแต่พอแต่แม่บ่กินท่านทรงให้ไปนาต่อเสบียง
นี่
เรียวขึ้นมายานไต บักแกงสองว่าโยผัดก่อนเวบังสุดเสียวยามแสนที่ไปได้
เต้เต้เต้
หนทางติดโตให้เป็นหนยานพระมุเจ้าได้ขาดดวงกันมันเพิ่งใจกว่า
จะอาจารย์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 
บอกมา ปักเขียวว่ามี
ผู้ใดกันไม่ได้เป็นตะเกียบตะหยามเลยพอ ตาขึ้นกะลิงสองคำกะลิง
เออ
เจ้ากับว่าเป็นผ่านมาคือปันไหนเลย
เอออยู่เออ
เออ
มีข่อยนี่ข่อยก็จากใจแล้วข่อยให้เกียรติเจ้า
เออมาไหนเบอร์
บ่คือ
บ่คือเป็นบ่
บ่คือหน่อย
เอา
โอ้ อย่าเปลี่ยนซื้อเป็นแหลมเด้ประมาณจะน้องเงินเดี๋ยวเนาะ
เออเอาเปลี่ยนกันได้ตัว
บ่บ่บ่เปลี่ยนเป็นแหลมหรอก
เปลี่ยนไปยัง
สร้างไม่ลุยจม
คือหัวเป็นยังลุยเจ้า
มันเมียไผเมียมันเนาะ
เว้ย
ไม่ใช่ลุยผู้ใด
เมียไปแหลม
เอาคือว่าเราบ่มีเมีย
เอาผมมีแต่ยังเรามาเสาละ
เออมื้อนี้มื้อนี้เป็นไงแน่มวนบ่มื้อนี้
เอา
ฮะ
มื้อนี้มวนบ่ไปเที่ยว
โอ้ ยอดเลย
มวนได้เล่นบ่
โอ้อันแจ้งตัวลอยยางเหาะอยู่นี่ไปเที่ยวลอยไปเที่ยว
บ่แม่นเราไปนั่นเราไปยามพี่น้องทั้งช่องเจ็ดสี
โอ้
ไปออกทีวีบ่ได้นี่
บอกที่นี่
แม่น
อุบาทสัตว์โลกน่ารัก
นะ
รายการยัง
ไปเบิ่งเขาซิ่งแซม
ซิกแซมอุ้ย
นี่นะ
อุ้ยเขากินก๋วยเตี๋ยวปี
ออกทีวี
เฮ้ยเขาเงินอยู่บริเวณนอก
เอาอาจารย์มาไปเดี๋ยวอุ๋งอิงร้องเพลงก่อนนะครับแล้วจะมาเล่นกันต่อ
มาก่อนครับ พร้อมแล้วมาเลยมาไป
อุ้งอิงออกแล้ว
อ๋อจ้า เพลงอย่างดีละ
ป้าทีหลังที่ไหนส่งหัวสูงแต่ว่าแม่ขอสะสมตัวนี้
เกี่ยวไปยัง
ใส่แล้วเอวสิว่าอยู่ข้อพี่ที่คอย โอเค
สวัสดีค่ะ
คือคือมีจับจังสัน
ฮะ
เรียกเขาว่าสะอายค่ะ
เราเล่นเรา
เอาพี่น้องมาฮอดแล้วครับผมเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยนะครับอีกไม่นานเกินรอครับเราจะเข้าสู่การแสดงกันแล้วครับพี่น้องที่อยู่ในบ้านครับ เข้ากลุ่มปิดได้เลยวันนี้หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
อย่าบอกเพิ่นอย่าบอกเพิ่นเข้ามาสี่เทียเราบ่รู้จักหน้าที่ดี
เนี่ย
เข้ามาเลยนะจ้าบ่ต้องเสียค่าบัตรก็ได้ถ้าเอาบัตรออก
คนรู้จักหน้าที่ดีเข้ามาสีเทียแล้ว
เอาอีหลาลองม้วนๆ เอ้ยแต่ว่า
ชีพเก่าๆกางเกงขาเขาเสื้อแขนดำโอย หาบอกปุยลุยออกทางผู้ให้บ่หายบ้านบ้าน เป็นบุญใจขาที่อายมาทาอยากหูจักกัน อายเอ่ยหัวใจน้องวัน ผู้โตฟังนั้นบ่พอ เว้าก็เว้าน้องอายของผู้นอให้เห็น ฟ้าเห็นบาปอันเห็นไหน ไก่ขากระดอ
อยากซุปเปอร์
เศร้าทำเลี้ยงวัวให้สวนกันหัวกันพอยอบ่เป็นตายคือต่อ ก็อยากอายลง อยากอายอายคนสั่งมาลงสนแนมกากระทงหักกันในบ้านกับองบ่เคยโกงว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงวิลุยมือบ่แปดตองเป็นแฟนอายคงบ่สมว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสายน้องก็จึงเอ็นบ่พอสิเป็นแฟนไผไอ้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหาผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้าหน้าเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาไปเพราะหากินได้ แต่พักกระเดา คง ยานอายอายคนสั่งมาลองสนแนมกาขึ้นห้องหากันที่บ้านก็คงกว่าเพื่อนมองมองว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปะตอบเป็นแฟนอายคงบ่สมว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสายน้องก็เจ็บเป็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องลองไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วได้เป็นผู้สาวเฝ้าหน้าเฝ้าให้บ่ได้ดอกลาบไงพอหากินได้ แต่พักกระเดา น้องมีมีแค่หัวใจเลือกเขาซา น้องบ่สม อายดอก
เลือกเขาสา
บ่เลือกเขาได้บ่
ที่เรียกไผละล่ะ
เลือกหนูสะอาย
เรียกหนูทรายเอาหนูพุงหนูแผงละลูก
โอ้ยซื้อเพลง
จังแล้วว่ามันอยากกินปิ้งหนูที่สุดหรอก
ว่าอยากให้ซุ่มนั่น ซุ่มเป็นเนี่ยแล่นเขาลูกทอน
ที่ข้างหลังไล่หลายเลยนั่นหนูตลาด ย่านอายอายคน
เอ๊ะ
เอาไกลอย่าง
ไล่หมา
เอิญทางไม่เอง
ไล่เป็ดก็คือไล่อะไรสิเรา
ไล่เป็ดไล่แค่ไหนพอ เอิ้นนี่เอิ้นแค่ไหน
ประเด็นเรื่องที่เลย เพราะเรื่องกินคนนี้มาหลายได้ไหมนะ